สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟ NAMTHIPZ อีกแล้วนะครับผมเป็นแนวลากหัวเนาะโปรโมชั่นอาจจะเป็นแบบเดิมนะแต่ผมจะให้ดูอันนี้ก่อน เอ่อเนี่ย เซตเนี่ยจะมีตั้งแต่ เจ็ดเค ยัน สิบห้าเค นะครับตอนนี้เขาจะเล่น สิบห้าเค กันนะแล้วก็ สิบสองเค แล้วก็ตอนนี้อันนี้มาใหม่เป็นแชร์กลุ่มนะครับผมได้เป็น เจ็ดเค ห้าเซตนะครับแล้วก็ตัวละครเอ้ยตัวละครห้าดาวฟรีเนาะประมาณนี้เดี๋ยวผมรีบไปล่าจุ้ยกันเลยเดี๋ยว มาครับตอนนี้ ผมมาช้านิดหน่อยนะ ไอ ผมต้องเล่น โอ พี ต้องหาจุ้ยนะ เปิดมาจุ้ยก็เล่น โอ พี เลยนะครับผม ผมไม่ได้วอร์มเลยเฮีย ไม่ได้หรอกเราก็ชิวๆไป หาจุ้ยกัน ตัวดำๆตัวดำๆไปไหนวะ หามันก่อนหามันก่อน หุ้ยเฮียเกือบตาย ไอ้จุ้ยไปไหนวะอ๋อกูเจอมันละ มา โอ้ น้องจุ้ยน้องจุ้ยไปไหน เอ้าตกเลย หาจุ้ยก่อนนะนี่ไง <laughs> ไอ้เหี้ยไก่อย่างเยอะเลยสัตว์ ต่อ จุ้ยอยู่นู่น ไม่ตาย รอบที่ใครอ่ะ ชื่ออะไรวะ นี่กูไหมเนี่ย เอ่อ นี่เหรออ่ามา ช่วยเจอกู มีทีมงานลูกสมุนเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยพลาดไอ้สัส ขอโทษว่ะทุกคน เดี๋ยวได้สิบห้าเค เอานะ เย้ยพลาดไอ้สัตว์พลาดจริงอันนี้พลาด ไม่จริงนังเลยเหี้ยยอมรับเลย เย้ ขออนุญาตเล่นสิบห้าเคแล้วกัน พลาดจริงพลาดจริงไม่เคยพลาดที่อะไรอย่างนี้ก่อน สัตว์อายว่ะเฮ้ย อายจริงนะเนี่ย ขอโทษนะครับทุกคนไอ้เหี้ยหงุดหงิดเลยอ่ะ คนดูหงุดหงิดเลยไอ้เหี้ยแต่งโง่จัด ขอโทษขอโทษร้อยวันพันปีกูจะพลาดทีเหี้ย โทษทีว่ะโทษทีว่ะเดี๋ยวแก้ให้นะครับไม่รู้จะแก้ได้เปล่านะ เฮ้ยคลิปสนุกไหมเนี่ย โอ้เซ็งเลยเหี้ย เซ็งจริงนะเนี่ย จะกู้ได้ป่าวะ โอ้เหี้ยเหตุเลย ไม่เป็นไรใจเล่นต่อเลยสัตว์ ไม่เป็นไรทุกคน แวะ กูนะไม่เป็นไรนะ ชื่อไปไหนแล้ววะ ทำดีแล้วนี่ โอ้เซ็งเลยว่ะเฮีย
Double kill. Multi kill.
โอ้ยังไม่ทันเล่นเลย โอ พี กู
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
โอ พี กูยังไม่ทันเล่นเลย
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลยอะ
สองเคแตก โอ้เซ็งจริงทุกคน เซ็งจริงเซ็งจริง โอ้ย อ้า แอดมินคงไม่ด่ากูหรอกมั้งเฮีย ไม่คิดว่ามันจะแตกง่ายขนาดนั้นนะ น่าจะแบบไก่ด้วยนะครับ ไอ้จุ้ยยิงด้วยมันน่าจะยิงทุกเม็ดแหละ นะ จุ้ยมันก็คมอะ เนี่ยพวกทีมงานพวกเนี้ยไอ้ที่ยิงกูสัตว์ ทีมงานมาฟัก ทีมงานมาฟัก แตก ทำไมมันกระตุกกระตุกวะ แตกสองเคแตก ซึ่งกูไม่ได้ยิงหรอก มา อู้เกือบแตกเฮียแตก เพื่อนกูไปไหนหมดวะเฮ้ย คลิปหน้าผมแก้ตัวให้นะครับถ้าเซิร์ฟนี้เขาจ้างอีกนะ ผมพลาดจริงอันนี้พลาดจริง แตกสิบสองเคแตก อืม เรากู้สิบสองเคไปแล้วกันเนาะทุกคน ขอโทษจริงว่ะ ยังขอโทษแล้วขอโทษอีกรำคาญกูปะเนี่ย แบบนานทีขอพลาดซะหน่อยแล้วกันเนาะ อย่าด่ากูเลย ด่าได้อย่าด่าแรงแล้วกันเนาะ
Come get some. Come get some. Come get some.
แจกบ้างไม่รู้ เดี๋ยวเรายังแก้ตัวอยู่ อยากเจอจุ้ยอีกว่ะเหี้ย แต่จริงๆนะเนี่ย พี่น่าผมแก้ตัวให้จริงๆนะผมจะไม่พลาดแบบนี้แล้วผมจะไม่ประมาทแล้ว ทีนี้ก็ดูเซ็งๆไปหน่อยนะครับ แบบไล่ยิง สิบสอง เค อ๋อระเบิดของปะแอดมิน
Headshots!
แมชมีระเบิดของ โอเคเดี๋ยวตัดตอนที่แบบเขาระเบิดเสร็จแล้วแล้วกันมาครับตอนนี้ไม่อยู่ในเซิร์ฟหนึ่งหนึ่งนะเพราะว่าเซิร์ฟนั้นเขาแจกของกันอยู่นะ ก็ไหวประมาณหนึ่งหนึ่งไอ้เหี้ย หนึ่งหนึ่งเล่นไม่ค่อยจะเป็นเลยเหี้ย พูดอะไรผมไม่ได้ยินว่ะ ขอเปิดไม่นะเอ้ยเปิดแล้วเกียด มา เออ มา เออ กูก็ไม่ค่อยจะเก่งเลยหนึ่งหนึ่งเซิร์ฟเนี้ย เราต้องปั๊มวัดนะฮะปั๊มวัด เออเกือบตายเฮียมาตอนนี้ผมวัดให้ดูละวัดให้ดู เออเกือบตายเฮีย มาวัดจริงๆแล้ววัดจริงๆแล้ว เฮ้ยขอโทษ มาวัด โอเคไม่เป็นไรถือว่าพัดๆกันได้ โอเค ตัวเราน่าจะถึกกว่าปะวะ แน่ใจ เจ็บไปเจ็บไป ตัวหัวอะไรวะตัวหัวเดิมเลยมั้ง มา เอ้าแล้วตัวหัวสิบสองเคปะโท นี่ก็ชิวไปดิ ไม่บอกละเฮ้ย เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอเพื่อน อ่าได้ได้ได้มา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอเค เพิ่ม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 มา ครับ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
Multi-kill.
เย้ไปพีพีกันด้วยทุกคน เราอิ่มแล้วมา
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอเค เราได้กันอีกแล้ว
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอเค โอเคไปเซิร์ฟอื่นต่อไอ้เหี้ยไล่ล่าสัตว์มา ทำเซตรัวๆนะทำเซตรัวๆ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
ผมไม่รู้ว่ามันมีราคาเปล่าน่าจะมีแหละเซตละสิบห้าสามสิบอะ เสียงตัวหัวเขาตอนนี้จบผมไปแล้วนะ ไม่มีกำลังใจอะไรมาปั๊มเซตมาชิวๆอะแต่ผมถามแอดเลยนะเขาบอกว่า
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เออแอดมินบอกไม่เป็นไรนะครับ <laughs> เอ๊ะเขาปลอบใจกูปะวะ ถามมาละ ตอนนี้แล้วกันเนาะทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็จะเป็นคลิปไลค์ต่อไปคลิปใหม่มาแน่นอนเร็วๆนี้ผมจะทำติดๆกันแล้วผมรับมาหลายงานละ โอเคบ๊ายบายเจอกัน